สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อยู่กับส้มสมศรีสะใภ้ ยูเค ค่ะมื้อนี้มากับลูกสาวค่ะมื้อนี้มาเรียนภาษาไทยนำกันค่ะ เอาเขียนถึงไหนแม่บอกให้ฟังเขียนแล้วเรื่องเอาเฟียเขียน การที่เฮาจะเป็นครู <laughs> สอนลูกได้นี่พี่น้องคะบอกเลยว่าเฮาต้องแปลงร่างจังว่าจักร่างเด้อพี่น้องคะผู้ใดเป็นคือข่อยแน่ค่ะพี่น้องคะสอนแม่เมื่อกี้แม่บอกให้อยู่เขียนว่า
หนุ่มโชคดีมามาผิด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 
เด็กน้อยพี่น้องคะฟังแม่ฟังออกค่ะ ฟังไทยฟังลาวออก แต่ว่าเขาบ่ค่อยตอบเฮาเป็นภาษาไทยภาษาลาวส่วนมากเขาจะตอบเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าก็อยากให้ลูกได้แล้วนะแต่ก็บ่ได้หมายหรอกค่ะพี่น้องคะที่ลูกจะตอบเฮาเป็นภาษาอิหยังก็แล้วแต่เขาขอให้เขาเข้าใจนี่ก็มาเรียนเสริมเอาก็มาสอนกันทุกมื้อค่ะพี่น้องคะให้เขียนภาษาไทยสอนงูงูงูปลาปลาไปกับพอดี เขามีลุงเขามีคุณครูเหมือนคล้ายๆว่ารับจ้างสอนค่ะพี่น้องค่ะชั่วโมงหนึ่ง12ถึง15ปอนด์ค่ะพี่น้องค่ะแม่สมศรีก็บ่มีปัญญาค่ะพี่น้องบ่มีปัญญาไปจ้างคนมาสอนลูกเฮาก็สอนกันเอาเองค่ะ สอนเขาตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่ฮู้ตั้งแต่กอไก่ขอไข่ค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้เขาก็เริ่มสะกดคำเป็นแล้วเฮาก็สอนในทางที่เฮาฮู้แหละค่ะเฮาฮู้อิหยังเฮาก็พยายามสอนเขาพี่น้องค่ะถึงเขาจะรับแน่บ่รับแน่ก็อันนี้ก็เป็นส่วนของเขาเนาะแต่เฮาก็อยากป้อนข้อมูลที่เฮามีให้เขาเต็มที่เอาเขียนลงไปแล้วเร็วyou เขียนถึงใดแล้วมื้อนี้ you โชว์ท่านผู้ชมบ่ว่า you เขียนถึงใดแล้วสิแนมเห็นบ่เนาะลายมือก็พยายามลายมือก็บ่ค่อยแบบว่าบ่ค่อยพัฒนาขึ้นเด้พี่น้องค่ะเขียนมาตั้งแต่ว่าเท่าใดแล้วลายมือก็บ่พัฒนาขึ้นเดี๋ยวจะให้เบิ่งอ้าวหนูตอบเองได้ไหมว่าหนูชื่อน้องอะไรคะหนูตอบเองได้ไหมหนูตอบท่านผู้ชมได้ไหม
เด็กหญิงธิดารัตน์เมลล่า
อ่านดีๆอ่านดีๆอ่านดีๆก่อนนะ
อ่านดีๆ
มื้อนี้วันที่เท่าใดเขียนลงไปโอ้มื้อนี้วันที่เท่าใดอ่านให้ท่านผู้ชมฟัง
วันจันทร์ที่26 เดือนกันยายน พศ 2565
ค่ะ
ค่ะ
Good พยายามก็ให้เขาเขียนชื่ออีหลีลงไปก็เขียนวันที่วันที่นี่ต้องบอกลูกตลอดนะครับมื้อใดที่แม่สอนเขียนก็ให้เขียนวันที่คือจั่งที่เฮาไปโรงเรียนน่ะเนาะพี่น้องคะระลึกความหลังเนาะเฮาไปโรงเรียนคุณครูก็สิไปเขียนเขียนเทิงกระดานดำก็สิเขียนวันที่เปลี่ยนวันที่ตลอดนี่ก็สิบอกลูกเขียนวันที่ให้เขาอ่านฮอดพศพุ่นเด้อพี่น้องคะพอเขียนพศได้เขียนเลขไทยเด็กน้อยเขียนได้เบิดค่ะพี่น้องคะเขียนเลขไทยแต่ว่า พยายามตอนนี้ก็กำลังพยายามให้เขาสะกดคำบางทีเขาก็สะกดถูกแน่บ่สะกดถูกแน่อันนี้ก็บ่หมายดอกเพราะว่า ส่วนมากชีวิตเขาจะอยู่แต่เมืองนอกเนาะโดนๆที่เฮากลับเมืองไทยก็ขอให้แบบว่า ได้ภาษาไทยได้ภาษาแม่นิดๆหน่อยๆแต่พ่อใหญ่นี่เพิ่นแบบ เพิ่นก็พยายามแบบว่ากระตุ้นให้เฮาสอนลูกเฮาก็สอนส่ำที่เฮาสอนได้เพราะว่าเฮาก็บ่แม่นว่า มีความรู้อิหยัง มากมายที่จะแบบว่าไปสอนลูกเฮาก็มีความรู้ใน พอหางอึ่งน่ะเนาะพี่น้องค่ะเฮาก็ป้อนกันไปตอนนี้สอนลูกสาวเสร็จแล้วก็สิสอนลูกชายคันสอนพร้อมกันพี่น้องเขาแบบ <laughs> ไอ้จังว่าเด็กน้อยอยู่นำกันแล้วเขาคอมเมนต์กันน่ะนะพี่น้องคะเออฉันเขียนคำนี้ได้แล้ว you ลอกฉันเดี๋ยว you เขียนคำนี้ you สะกดถูกบ่ถูกบ่นี้ก็สิเถียงกันบัดนี้ก็เลยต้องแยกค่ะ สอนน้องก่อน ก็เลยสิสอนพี่ตามหลังค่ะ แม่บอกว่าให้เขียนจังหวัดค่ะ
Do you say to ประโยค
มา ประโยคเขียนประโยคประโยคกับประโยค แม่บอกให้หนูเขียนประโยค
ประโยค
ประโยคค่ะมื้อนี้ไปโรงเรียนมา
ประโยค
มื้อนี้ไปโรงเรียนมาอยู่เรียนอีหยังแน่มื้อนี้จำได้บ่หนูเรียนอะไรเขียนลงไปอยู่อ่านให้แม่ฟัง
หนูเรียน
นี่ทางเทิงนี่นี่
หนูเรียนเกี่ยวกับ grammar
มีไม้เอกนำเกี่ยวอยู่ลืมไม้เอกตลอดเลย เขียนไม้เอกลงไปด้วยค่ะ นี่นะคะ เป็นสิ่งที่แบบว่าต้องมาสอนกัน หลังจากที่เฮากินข้าวกันเรียบร้อยแล้วก็มานั่งสอนกัน <laughs> นั่งสอนกันไปเสร็จแล้วอ่ะก่อนเขาจะนอนก็ให้เขาอ่านstorybook อยู่อ่าน storybook อะเนาะมื้อนี้เพิ่นอ่าน storybook แล้ว เพราะว่ากลับมาจากโรงเรียนอันพอเพิ่นบังคับให้อ่านหนังสือนิทานก่อนที่จะกินข้าวก็เลยอ่านหนังสือนิทานเสร็จเรียบร้อยแล้วมื้อนี้อยู่อ่านได้จักหน้า Daddy ให้ you อ่านจักหน้า
30 10 10
อู้อ่าน30หน้าเลยคือเก่งแท้อู้
30
you ต้องได้วัฟเฟิลหลายแน่ๆเลยอยู่โรงเรียน you ต้องได้วัฟเฟิลหลายๆเลยอะแล้วๆเอาเขียนเขียนเขียนในไว้แม่จะเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำลายมืออยู่เป็นจังไดอะเขียน อยู่เขียนประโยคไว้หยังคะอ่านให้แม่ฟังนำ
หนูชอบกินมาม่าเผ็ดมากเผ็ดเผ็ดมากมากค่ะ
ให้เขียนประโยคนี่เพิ่นบกมาหาแต่มาม่าพี่น้องค่ะเพราะว่าเพิ่นมักกินมาม่าค่ะ ลูกสาวก็ได้คันมื้อใดแม่บ่ให้กินเด้อพี่น้องค่ะ เพิ่นสิโทรไปฟ้องยายอยู่เมืองไทยเด้ค่ะ พี่น้อง เพิ่นหัวดีค่ะ เพิ่นมักกินมาม่าก็บ่อยากให้ลูกกินหลายค่ะ พี่น้องค่ะก็จังว่าเนาะมีโซเดียมมีอิหยังหลายก็ <laughs> เพราะว่า <laughs> ก็บ่อยากให้เขากินหลายนะเอาอันหนูเขียนประโยคต่อไปหนูอ่านให้แม่ฟัง
วันนี้หนูอยากไป ทะเล เที่ยวที่เมืองไทย
You
กับยายชุน
you แต่งประโยคบ่ถึงหนูต้องบอกว่า หนูอยากไปเที่ยวทะเลที่เมืองไทยค่ะ นี่แหละค่ะ เด็กน้อยเขาสิเอาคำนั้นมาใส่ทางหน้าใส่ทางหลังใส่สลับกันไปอ่ะเขียนไหมหนูอยากไปเที่ยวทะเลที่เมืองไทยค่ะนั่นสิมันจัง better word better the sentence อ่ะเขียนลงไป เขียนไหมหนูอยากไปเที่ยว ก็พยายามบอกกันไปพยายามสอนพยายามที่จะบ่ต้องแปลงร่างเด้อพี่น้องคะเพราะว่ามื้อใดท่าน <laughs> เพราะว่าทั้งสอนกันไปเดี๋ยวแปลงร่างกันไปอันไหนหนูอยาก เที่ยวมีไม้เอกนำเที่ยว หนูอยากไปเที่ยวทะเล เขียนงามๆอ่ะเขียนงามบ่ต้องฟ้าว ทะเล หนูอยากไปเที่ยวทะเลที่เมืองไทยค่ะอ่ะเขียนลงไปหรอก เขียนสวยๆที่เมืองไทยค่ะ บ่ สอนมาตั้งแต่3 ขวบค่ะพี่น้องค่ะสอนตั้งแต่กอไก่ขอไข่เนาะสอนสระอิสระอาสอนพยัญชนะภาษาไทยนี่สอนทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะสอนแล้วปัจจุบันก็มาให้เขาสะกดคำเป็นพอเขามาสะกดคำเป็นกันเขาแต่งประโยคค่ะพี่น้องค่ะกับพยายามสอนกันไปเพราะว่าอยู่นี่คันเฮาไปจ้างคนที่ว่า จ้างคนมาสอนลูกเฮานี่ชั่วโมงหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะชั่วโมงหนึ่ง12 ถึง 15 ปอนด์เฮาก็บ่ฮู้ว่าลูกเฮาจะได้ความรู้ได้จากเขาหลายปานใดสู่เฮาสอนกันเองค่ะพี่น้องคะสู่เฮาสอนแบบงูๆปลาๆสอนกันไปเองค่ะพี่น้องค่ะ เอาเขียน ใกล้แล้วพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะ หันซ้ายหันขวาค่ะเวลาเห็นแม่เปิดกล่องอ่ะเอาเขียนถึงไหนต่อไปแม่ไว้เขียน ชื่อจังหวัดที่เมืองไทยเขียนลงไป คำแรกอยู่เขียนเข้ามาจังหวัดอะไรบอกท่านผู้ชมนำจังหวัดอะไรคะ
เลย
ออกเสียงนำจังหวัดอีหยังคะ
เลย
เลยมีตัวอะไรบ้างมีตัวอะไรบ้าง บ่มีไม้เอกเลยแม่บอกหลายเทียแล้วมาเลยบ่มีไม้เอก
I never put my egg.
ต่อไป สวย
พังงา
พูดดังๆ
พังงา
จังหวัดพังงาต่อไปจังหวัดยาวๆน่ะพระนคร
Wait, wait, wait. แพ
พระ สะกดให้แม่ฟังนำ มื้อนี้คือลายมือสวยแถวมื้อนี้คือเขียนงามแถววู้ มื้อนี้เขียนอย่างงามเลยแหมท่านผู้ชมค่ะพระนครศรีอยุธบ่ถึกอยุธ เอาสระอาออกบ่มีสระอาอยุธะทะทอทง ทะทอทง อยุธยา ยายอยักษ์สระอา นั่นแหละค่ะ อ่านให้แม่ฟัง อ่าน
พระนครศรีอยุธยา
ต่อไป เนาะเอาคำยาวๆนครศรีนครศรีอะไรเขียนลงไปจำได้บ่ มีสองนคร <coughs> มีสองนครจำได้บ่น้อลูกก็ได้ นครศรี
อยุธยา
ไม่ใช่นครศรีธรรม
ธรรมราช
โกรธอ่ะเขียนลงไป การที่เราจะสอนเด็กน้อยนี่พี่น้องค่ะเราต้องใจเย็นๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถึงเราจะอารมณ์รุนแรงขนาดใดถึงเราจะอยากแบบ อันนี้เขาปานใดเราก็ต้องข่มจิตข่มใจเราไว้เด้อพี่น้องค่ะ การที่เราจะสอนเด็กน้อยนี่บ่แม่นสอนง่ายๆเด้อค่ะ ผู้ใดเป็นคือข่อยนะคะจนว่าจะสอนการบ้านลูกได้จนว่าจะบอกลูกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้เว้าเว้าแล้วก็แล้วย้ำแล้วก็แล้วเนาะเฮาก็อยากให้ลูกเฮาได้แหละเฮาก็เลยต้องย้ำต้องย้ำดุๆดีๆอย่าแลบลิ้น It's not nice. โอเค นครศรีธรรมราชถือต่อไปประจวบ ประจวบอิหยัง
คีรีขันธ์
เขียนลงไป ตอนนี้กับกำลังสอนเขาจำชื่อจังหวัดค่ะพี่น้องคะจังหวัดที่เมืองไทยค่ะ จังหวัดในประเทศไทยเนาะก็จำได้บ่ค่อยหลายปานใดแล้วเนาะก็พยายามเขียนไป อันใดที่เขาฮู้เขาก็พยายามเขียนไป โอเค ต่อไป กาละจำได้บ่ยายศูนย์อยู่ไสเขียนลงไป จังหวัดอีหยังยายศูนย์อยู่ไส
I don't know.
บ่ต้องมาบอกว่า I don't know ยายศูนย์อยู่ใด
อยุ
No บุรีรัมย์เขียนลงไปเขียนลงไป
บุรีรัมย์
<coughs> ยายแซวเด้ยายแซวยายแซวอยู่ที่ไหนยายแซวยายแซวอยู่จังหวัดใดจำยายแซวได้บ่ที่แม่พาไปหา ยายแซวอยู่ขอนหยัง
ขอนแก่น
เขียนลงไป โอเค
Have we ever gone เมือง Have we ever gone to the capital?
กรุงเทพอย่าเข้าไปดูพอแห้ง แล้ว
Yeah, I remember we go there.
อย่าเขียนเขียนเขียนเร็วๆอ่ะเขียน เมืองเมืองหลวง เขาเรียกว่า capital เมืองหลวง ไทย call capital, no, English call capital, but in Thai call เมืองหลวงแซมเมืองหลวงที่อังกฤษที่ประเทศอังกฤษคืออย่างเมืองหลวงลอนดอน
London.
Yeah, that in Thai เมืองหลวง is กรุงเทพ
กรุงเทพ
Capital in Thailand is Bangkok. Yeah, capital of England is London. โอเคนั่นแหละเขียนลงไปเมืองหลวง
London.
เมืองหลวงเนาะเมื่อกี้แม่เว้าถึงเมืองหลวงนะเว้าไปเว้ามานี่แหละยายสมศรีก็สิหลงคำบอกเจ้าของเขียนถึงใดแล้วจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งลายมือเบิ่งอ้าวยกขึ้นมาเบิ่งเบิ่งลายมือโอ้ยเบิ่งกับหัวกับหางพี่น้องค่ะ เขียนแบบว่าเบิ่งกับหัวกับหางนี่แหละค่ะ เขียนเสร็จแล้วเพิ่นเขียนให้สิให้เขียนคนละหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปก็สิเป็นพี่ชายเพิ่นเขียนนี่แหละค่ะ แม่สมศรีก็สิพาสาวน้อยลาเด้อค่ะหนูก็ต้องไปแปรงฟัน แปรงฟันหนูแม่ให้เวลาหนูเบิ่งโทรศัพท์ครึ่งชั่วโมงพอบ่ครึ่งชั่วโมงไปแปรงฟันแล้วก็ Go to bed ก็ say good night แม่นบ่ค่ะ
Go to bed.
หนูไป นอนก่อนค่ะ
Good night.
ไปแปรงฟัน ดูทีวีใช่ไหมคะ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยกมือขึ้นแบบแม่ดีๆ แบบแม่ดีๆ ดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ
ขอบคุณค่ะ
ให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะดิ้ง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 ค่ะ
ดริงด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 ิง
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ